สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องข้าวปั้น Happy นะคะ กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่ชื่อว่าหนอน2048นะคะ เป็นหนอนคือแบบ มันนานมากเลยเดี๋ยวก่อนคนนี้มาถ่ายคลิปเราเหรอ อะไรนะ คือเกมนี้เราก็ กินอันสี่เหลี่ยม ไปนะคะ ตามเพื่อนไปนะคะ เกมก็จะเป็นแบบนี้นะให้กินตัวเลขที่น้อยกว่านะคะ มันถึงจะผสมได้ เนี่ย เราเอาได้แล้วนะอันนี้เป็น30แล้ว แล้วเก็บหมดเลยนะคะเก็บหมดเลย เราเขมือบให้หมดเลยจริงๆเนี่ย เขมือบให้หมดเลย เป็น4เป็น6เอ้ยเป็น8เหรอ เอาอีก2เป็น16ต้องเก็บแต้มเยอะๆเลยอุ๊ยอุ๊ยโดนเขากินน่ะ โดนเขากิน ไม่เป็นไรนะคะทุกคนโดนเขากินไม่เป็นไร มาเข้าไปใหม่นะคะ โอ้โห double one ของเรา เก็บให้หมดเลยทุกคน เขาก็จะมีบอกนะคะว่าใคร ได้แต้มเยอะกว่า นี่เราสามารถกินคนอื่นได้นะคะเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน นึกว่าไม่มีคนอ่ะเดี๋ยวว่าพี่เล่นไม่เก่งนะไม่ใช่นะ พี่แค่จะตายเฉยๆ กิน ฆ่าผู้เล่นได้แล้ว กินได้แล้วนะ อ้าวกินไม่ได้ เฮ้ย ไม่ เฮ้ย กินเข้าไป เฮ้ยตายแน่ตายแน่60แล้วนะ60แล้ว โอ้โหจะตายเพราะไอ้ตัวนี้นี่แหละ ตัวที่ชนะเองเนี่ย กินเพื่อนได้ด้วยนะทุกคนถ้าเพื่อนตัวเลขน้อยกว่าเราก็สามารถกินได้ถ้าเราตัวเลขเท่ากัน ก็กินได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะ ยามันเหนียวนี่มันกินกันอ่ะมันเหนียวนิดนึง นี่ ตายแน่คนนั้นน่ะตายแน่ ยังไม่ถึงไหนใช่ไหม ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทุกคนเฮ้ยตายแล้วจะโดนไล่ล่าทุกคนพี่จะโดนไล่ล่าพี่จะโดนไล่ล่าเฮ้ยพี่จะโดนไล่ล่า เอ๊ะไม่มีใครไล่ล่าพี่แล้วนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะมองไม่เห็นเลยอ่ะ ก่อนนะ ไม่เราสามารถคูณ2ได้แต่ว่า พี่ไม่คูณ2ดีกว่า อย่าฆ่าเรานะ อยู่ใกล้ๆไม่ได้เลย สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า หายากมากเลยเนี่ยเฮ้ยอย่ามากินกัน อย่ามากินกันนิสัยไม่ดีอ่ะ รีบกินแล้วทุกคนรีบกินเร็ว30 32 100แล้ว ง่ายเลย เก็บมาเล่นไป ไม่ยากนะคะเกมนี้ไม่ยาก จริงหรือเปล่าไม่รู้ เก็บไปเลยเก็บไป อุ้ยตรงนี้เยอะมาก หลักเลขคือมันเยอะมากสีฟ้าแล้วทุกคนสีฟ้าแล้ว ชมพูห้ามเข้าใกล้เลย เอ๊ะอันนี้กล่องอะไรทุกคน อุ้ย โอ้ได้128ดีมากแม่ กลับไปจุดเริ่มต้นได้นะเฮ้ย พี่ส กินมากินมากินซ้ำเอามากิน เฮ้ยพี่ได้ไม่ถึงอ่ะ กินไล่กินไล่กิน ฮึบ ฮึบ เสร็จพี่สิครับน้อง มานี่มานี่มานี่จะไปไหนจะไปไหนมานี่ก่อน อย่าติดขัดครับอย่าติดขัด Yes อุ้ยพี่ดับ3แล้ว เฮ้ยพี่กินได้ พี่กินมันได้ ตัวนี้พี่กินได้ พี่ต้องฆ่ามันด่วน ไม่เป็นไร ไล่ไม่ทันไม่เป็นไร อุ้ยเจอคน เลขเยอะด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เรียกว่าไม่มีใครอ่ะ ได้เริ่มเล่นใหม่เลยทุกคน เราเล่นเยอะได้ไหมดูสิ อุ้ย อย่ามากิน ทิ้งตัวให้กู ทีเรากินเพื่อน ทีเราตัวใหญ่ทำไมเรากินเพื่อนได้อะ เก็บเลข4ก่อนเลข4เลข4ได้เท่าไหร่ดูสิ ได้8วิ100แล้วอ่ะ แป๊บเดียว100แล้ว ตอนนี้เรายังไม่ติดอันดับนะ ว้ายตายแล้วจะมากินกัน คนเรียกเยอะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะอันนี้คน เก็บ ตรงสิ เก็บให้เลย วิโซนนี้น่าไปแต่ว่าไม่มีเงิน ซื้อ VIP มัน500 บาทเลยอ่ะ500 รูบาทไม่ใช่500 บาทสิ อันนี้กำลังตั้งสติอยู่นะ ที่พี่ไม่พูดคือพี่ตั้งสติอยู่ ตั้งสติว่า เอ๊ะ จะกินใครดีนะ วิสีฟ้า สีฟ้าต้องเป็นของเรา สีเขียวก็ต้องเป็นของเรา เราจะไม่กินเพื่อนแล้วนะ แต่ว่าถ้าอดอยากไม่ไหวเราก็จะกินเพื่อนนะ แต่ตอนนี้ เราอดอยากได้อยู่ อุ้ย200แล้วเหรอ อดอยากไม่ไหวแล้ว อยากกินแล้ว เฮ้ย เอานี้ก่อน เฮ้ยก็ตีแต้มเยอะแต้มเยอะแต้มเยอะ100แล้วเหรอ ตายไปซะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไม่อย่ามากินเราเลยอ่ะเฮ้ยขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะ เฮ้ยทุกคนทำไมเขาวิ่งเร็วจังอ่ะ ทำไมเราวิ่งไม่เร็วอ่ะ ทำไมเขาวิ่งเร็วทำไมเราวิ่งไม่เร็วอ่ะ กินทีละนิดเหรอ กินทีละนิดเหรอ ไปฆ่าคนดีกว่า เอ้ย กินได้แล้ว อุ้ย ว้าว เฮ้ย เพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่ง อย่าไล่เราอย่าไล่เรา เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนพี่โดนไล่ เกมนี้คือมัน โคตรน่ากลัวเลย ถ้างั้นก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบายบายอย่าลืมมาดูคลิปนี้ด้วยนะ ตอนนี้ พี่อยากให้คนมากดไลค์ถ้าไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไรนะคะ